กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะฟังคำเตือนนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า เรามาสรุปกันเลยจ้า ฮานอยสูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเข้ามาแล้ว สี่สิบสี่ งวดซ้อนนะคะ ซึ่งแอดมินก็ให้เด่นไปที่ สี่ กับ เจ็ด นะคะแนวทางเข้านะคะ หน่อยพิเศษนะคะ สามเก้า นะคะก็หลุดไปนะคะมาตัววิ่ง สาม นะคะพี่น้องจ๋า ส่วน ศูนย์สาม นะคะก็หลุดไปนะคะมาตัววิ่งนะคะ ศูนย์สาม สวยงามนะคะนี่แหละที่แอดมินบอกว่าถ้าใครจับเป็นในตารางเขาก็มานะคะ น้อยปกติ หกเจ็ด แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เจ็ดหก ก็หลุดไปนะคะเสียดายมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า ส่วน ศูนย์สาม นะคะก็หลุดไปนะคะมาตารางกำลังวันสวยงามมากเลยนะคะ ศูนย์สี่ นะคะมานะคะ ศูนย์สี่ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วน ศูนย์หก นะคะก็หลุดไปนะคะสรุปเข้ามาหนึ่งคู่นะคะ ศูนย์สี่ นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ สิบแปด เดือนหก ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สูตร จริงใจนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว สี่สิบห้า งวดซ้อนนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ เก้า กับ ห้า นะคะเด่น วิ่ง เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะก็จะมี มีหนึ่งมีแปด มีสี่ มีสองนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ หรือใครจะไปจับในตารางก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เรามาเจาะเก้ากันนะคะพี่น้องจ๋า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเก้า นะคะ ส่วนเด่นห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เด่นเก้าก็จะมีเก้าสาม เก้าหก เก้าเก้า ส่วนเด่นห้าก็จะมีห้าสาม ห้าแปด นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า